กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่มณีสิพามาอ่าเฮ็ดกับข้าวอีกตามเคยนะจ้ามาเฮ็ด ผัดเผ็ดปลาดุกนะจ้านี่คือวัตถุดิบนี่คือปลาดุกนะจ้าที่แม่มณีบ่ทันได้ทอดนะจ้าสดๆเลยจ้านี่จ้า ก็สิเอาไปทอดกรอบก่อนเนาะจ้าแล้วก็ค่อยมา อ่าผัดเนาะจ้า นี่จ้าก็คือวัตถุดิบเนาะจ้า นี่กระชาย พริกไทยเนาะจ้าพริกไทยอ่อน กับบักพริก กับพริกแกงเนาะจ้านี่จ้า กับใบมะกรูดเนาะจ้า จ้านี่คือวัตถุดิบเนาะจ้า กับปลาดุกเนาะจ้ากับแม่มณีก็สิเอาไปทอดเนาะจ้าทอดกรอบก็สิมาผัดเผ็ดปลาดุกเนาะจ้า จ้าเฮาไป เฮ็ดกับข้าวกันเลยเด้อจ้าผัดเผ็ดปลาดุกเนาะจ้ามื้อนี้เมนูผัดเผ็ดปลาดุกจ้า จ้าเฮา ก็เทอ่า น้ำมันลงไปเนาะจ้าอ่าเพิ่นว่าเอาเกลือใส่เนาะจ้าอ่า หนังมันค่อยสิบ่ติดกระทะเนาะจ้า สูตร อ่าเพิ่นบอกมาเนาะจ้า ว่าเอาเกลือโรยจักหน่อยจ้ะ มันนี่ก็เอาเกลือโรย ลงเนาะจ้า ทอด ใส่พริกแกงลงไปเนาะจ้า เอาพริกลงไปค่ะ แล้วมันนี้หมักพริกแกงหลายๆนะจ้ะใส่ มันดับคาว เอ้ย ผัดพริกแกงยามใดนี่จานโหดจ้า ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ก็ สไตล์แม่มณีเนาะจ้าสไตล์แม่มณีเนาะจ้า มันลงอีกจักหน่อย จ้านี่เราก็เอาปลาดุกลงเลยเนาะจ้า ทอด ทอดเรียบร้อยแล้วก็เอาลงเลย จ้า ทีนี้เราก็เอาเครื่อง เครื่องเทศเนาะจ้าลงเลยจ้า ที่ซอยไว้เนาะจ้า ผัดลงไปนะคะ จ้าเราก็หยอดน้ำไปจักหน่อยเนาะจ้า ชูรสลงไปจ้า ซอสปรุงรส นี่น้ำตาลจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ซอสน้ำมันหอยเนาะจ้า น้ำปลานะคะ มันนี่ก็ค่อยผัดนะ ผัดปลาดุกอะสไตล์แม่มณีเนาะจ้าแม่มณีก็เฮ็ดให้เบิ่ง กินแม่มณีกินแบบนี้เนาะจ้า สไตล์แม่มณีเนาะพี่น้อง ผัดไว้ กินบ่หมดดอกจ้าผู้เดียวสิได้กินหลายคาบอยู่ <laughs> จ้าก็สุกแล้วเนาะจ้าก็ เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าก็สิได้ตักเสิร์ฟแล้วเนาะจ้าพี่น้อง จ้านี่ก็คือผัดเผ็ดปลาดุกของแม่มณีเนาะจ้าแม่มณีก็เฮ็ดสไตล์แบบแม่มณีเนาะจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะจ้า จ้านี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้า อ่าสิได้เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะจ้าจ้า แม่มณีก็ขอตัวไปกินผัดเผ็ดปลาดุกเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า